สวัสดีค่ะ พบกับส้มโอเพชรยนต์วันนี้นำเสนอในช่องรถเก๋งมือ สอง วันนี้เอาใจเลยสายไฮบริดทั้งหลายค่ะ ใครที่อยากได้รถไฮบริดไปใช้งานหรือลองใช้งานนะ เปลี่ยนโหมดเป็นความประหยัดค่ะ คันนี้ค่ะเป็นตัว Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid Smart ราคาดีมาก ๆ เลย รถหน่วยงานสีขาวมุกไม่ได้เข้าบ่อยมาดูสภาพรอบคันก่อน สีขาวมุกเดิมๆ สวยฉ่ำแบบนี้เลย ลูกค้าใครหาอยู่นะ body นี้หน้านี้ค่ะ เป็นตัวไฮบริดไฟเป็น แอล อี ดี หมดแล้วนะ โห เป็น Full แอล อี ดี เส้นสายสวยแบบนี้เลยค่ะ ดีไซน์ใหม่แบบนี้เลย คันนี้ค่ะ ใครไม่บอกก็แทบจะไม่รู้เลยดูแค่ตัวล้อแม็กอะไรอย่างนี้นะ คันนี้ค่ะเป็นตัว Smart หนึ่งจุดแปด Hybrid Smart แต่ฟังก์ชันมาเต็ม รถที่ประหยัดน้ำมันค่ะ ตอนนี้เป็นไฮบริดที่ค่าเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบ โลลิตรเนาะ เซ็นเซอร์ท้ายมีค่ะ กล้องมองหลังมีมาครบแล้ว Altis จะมียางอะไหล่นะ ใครที่สายเดินทางเน้นความประหยัดและก็ความปลอดภัยสะดวกสบายใจ คันนี้เลยคุ้มค่าราคาดีค่ะ เดี๋ยวมาดูออปชันด้านในค่ะว่าราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน มีออปชันอะไรให้ใช้บ้าง มาดูออปชันสำหรับคันนี้ค่ะ เป็นตัว Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid Smart ค่ะ พวงมาลัยได้เป็น Push Start เช่นเดียวกันนะ แล้วก็คันนี้ค่ะพวงมาลัยเป็น multifunction รับสายวางสาย control ได้ ในส่วนของตัวหน้าจอเป็นหน้าจอวิทยุนะ Air Auto แบบนี้เลย เบรกไฟฟ้าเบรกโฮมีมาครบค่ะ เบาะได้เป็นเบาะหนังนะ คันนี้ค่ะเป็นไฮบริดตัวเริ่มต้นก็จริงได้เบาะหนังดีไซน์สปอร์ตเดิมๆแบบนี้เลย ลูกค้าค่ะดูปีกเบาะค่ะ คันนี้รถปี ยี่สิบเอ็ด แต่สภาพกริบจริงๆ ดูชายบันไดที่ขึ้น มีการใช้งานนะ แต่ว่าน้อยมาก อันนี้คือรถที่ ล้างเช็ดอย่างเดียวยังไม่ได้เก็บ clean ใดๆแต่ดูสภาพพวงมาลัยก่อนลูกค้านี่ แทบไม่ลอกล่อนเลยค่ะ ใครที่อยากได้รถที่สภาพดีๆนะ แต่เน้นความประหยัดแล้วก็ลองมองดูค่ะ คันนี้เป็นสีขาวมุกสวยเลย ด้านหลังมีแอร์มาแล้วเรียบร้อย ด้านบนคือสีเทาอ่อนๆ clean clean สะอาดมากๆเลย เป็นรถซีดานที่ดูหรูหราเน้นความประหยัดนั่งสะดวกสบายค่ะสำหรับคันนี้เลย เป็น Altis ตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid Smart สีขาว สีขาวหายากมากลูกค้า คันนี้เพิ่งเข้ามาบอกเลยว่าน่าจะไปไวแน่นอน เพราะว่าปกติจะเป็นสีบรอนซ์เงินเข้ามานะคะ ใครที่ชอบรถสีขาวนะ คันนี้สวยเลย สีขาวมุกสวยฉ่ำนี่สีเงามากๆเลยค่ะ ด้านหลังค่ะก็จะมียางอะไหล่เนาะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะ ใส่วีลแชร์ได้กระเป๋าเดินทาง สายเดินทางค่ะ คันนี้ถือว่าดีเลย รถประหยัดน้ำมันด้วย มา คันนี้ค่ะสะดวกสบายใจ มีแม่แรงค่ะ บล็อกไข ตัว ขันยึดน็อตหูเกี่ยวลากมีครบเลย คันนี้มีล้อมาแล้วเรียบร้อยนะลูกค้าค่ะ เดินทางต่างจังหวัดค่อนข้างที่จะเป็นรถที่ค่อนข้างครบเลยแหละ เดินทางแบบสบายใจได้เลย มา อันนี้ต้องปิดตรงกลางนิดนึง body นี้ราคานี้นะ ปี ยี่สิบเอ็ด ลูกค้าค่ะ สภาพใหม่กริบทั้งภายในและภายนอก ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองค่ะ ใครเล็งหาผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน เงินเดือน สองหมื่นห้าพัน กู้ได้ทันเดียวจบเลย ทักหาสมอนด่วนได้เลยที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สี่ ห้า เก้า สอง หนึ่ง สาม ได้เลยนะคะ